สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ก็เป็นงานแรกของพ่อใหญ่นะครับผม ที่มาได้ในงานไกลนะครับ วันนี้นะครับผม หลังตกมันนะครับ ผมหลังหายตกมันนะครับ งานแรกเลยนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกันกับพ่อมหาทองคำนะครับ งานแรกทั้งสองเชือกเลยนะครับ วันนี้
วันนี้เจ้าภาพให้จัดลายค่ะ
ครับจัดลายครับผม ก็จัดเสร็จแล้วครับ เราจัดเสร็จตั้งแต่มื้อเมื่อวานตอนเย็นนะครับผม
เพราะว่าถ้าเขียนตอนเช้าก็กลัวจะเขียนไม่ทัน
ครับผมกลัวจะลุกตีห้ากลัวจะ เพราะว่าคนเขียนให้เราสายตาไม่ค่อยดีครับ กลางคืนนะครับ ก็เลยเขียนไว้แต่กลางวันนะครับ
เพราะว่าแม่ควานสายตาไม่ค่อยดีนะคะก็
ครับผม
รู้สึกไม่ค่อยสบายด้วยค่ะช่วงนี้
ครับผม
เสียงก็จะเสียงเบาอยู่แล้วค่ะ ก็ยิ่งเบาไปอีก ต้องขออภัยด้วยนะคะ
แต่ง แต่งตัวเสร็จแล้วกันทุกเชือกนะครับ ผมก็รอแห่นะครับผม
นี่ค่ะ นี่ค่ะพ่อมหาทองคำค่ะ มาเหมือนกันค่ะ หลังจากตกมันงานแรก ได้มาแห่พร้อมกันกับพ่อใหญ่ทองเงินของเราเลยค่ะ หลังจากตกมัน พ่อใหญ่ก็กินหญ้ารอค่ะ รอเวลา
ครับรอเวลาแห่ครับ ตอนนี้ก็กำลังเรียกขวัญนาคอยู่นะครับผม
ค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับอีกสี่หนุ่มหล่อค่ะ
ก็โชเฟอร์ว่าง
พลายหนุ่มเสกค่ะ
ตามที่มาว่างใช่ไหม
เชือกเชือกแรกนะคะ แล้วก็พี่ขวัญค่ะ พลายขวัญเมือง
อะไร
ช้างก็พ่อลูกค่ะ ส่วนควานก็คุณพ่อกับคุณลูกค่ะ
อะไรจ๊ะ ติดเสื้อนะติดเสื้อต้นไม้นะเออระว่างเลยจ้ะติดเสื้อนะว่างนี่นะ
นี่นุ่มว่าแม่มุตาครับ
จะละ
มันเอาตัวตะเน่เต้นุ่มว่ามันเอา
ระวังพูดแต่ละทีนะ
นี่พี่แก้วค่ะ พี่แก้ว
เต้มาแม่มันเอาตัวตะเน่เนาะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มาเอาว่า
เพิ่งเปิดโทรศัพท์ผมจะเลยตังค์กูจะตัวได้อยู่ตามเต็มแกง
ส่วนเชือกนี้ค่ะ ชื่อพลายทองเงิน
ครับ ทองเงินมาเจอทองเงิน
พลายทองเงินพี่หลิวนะคะ
ครับ ทองเงินมาเจอทองเงินครับ ทองเงิน
วันนี้ทองเงินเล็กมาเจอทองเงินใหญ่ แต่ละเชือกนี้แต่งหน้าได้สวยงามทุกเชือกเลยค่ะ
พี่เกียวสีจางๆนิดๆครับ
พี่แก้วสีจางๆ
แต่งแต่เมื่อวานครับ
เพราะว่าพี่แก้วตื่นเต้นค่ะ แต่งไว้แต่เมื่อวาน
แต่งไว้แต่เมื่อวานครับ นี่คือสามพันที่ว่าเขาให้จัดลายให้ด้วยนี่ แต่ว่าเราจะจ่ายให้เขาด้วยเลย เอา เดี๋ยวไว้งานนี้เด้อ
โอ้ดูหน้าคุณพ่อกับคุณลูกค่ะ
ไอ้เลี้ยว เงินนี้เขาไอ้พิเศษมาเขาบอกว่าให้ช่วยจัดลายให้สามพันแต่ว่าอาเนี่ยจะไปช่วยทำบุญในงานบวชเขาหมดเด้อ โอเคไหม พูดด้วยมัน เขาให้มาพิเศษสามพัน ก็ได้บอกไอ้นั่นนะ ต้องมาพูดกันนะวะ
ก็ใกล้จะถึงเวลาแห่แล้วค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวว่า
ไม่จิ้มน้ำให้ช่วยจริง
จาบีจะเด้อเนี่ยบุญจาบีจะเด้อเนี่ยเด้อเด้อเด้อ
ก็ให้ชมความหล่อของพ่อพลายก่อนนะคะ
ไอ้สามพันนี้คือ บอกไอ้เขาก่อนตอน
ได้หล่อแต่ช้างนะคะ ควานแต่ละคนก็หล่อๆเท่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ
วันนี้จะลายแสบ วันนี้เจ้าภาพเดียวของเราคือทีมงานของเราห้าเชือกนะคะแล้วก็มีพลายอะไรนะ
ทองผาภูมิ
ทองผาภูมิอีกเชือกหนึ่งเป็นเจ็ดเชือกนะคะ สวัสดีค่ะแม่ลุง
ช้างวันนี้ทั้งหมดมีเจ็ดเชือกนะคะเจ้าภาพเดียวนะคะช้างเจ็ดเชือก
พลาย เขาและพลายโสนหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
ปู่ย่าตายาย
ก่อนที่จะเริ่มขบวนแห่ก็มาเก็บภาพกับ
พี่น้องทุกคนทุกท่านครับ ที่ ได้สละเวลาอันมีค่าเดินทางมาร่วมงานบุญที่สุดแห่งบุญในวันนี้นะครับวันนี้เรามีขบวนช้างนะครับอันยิ่งใหญ่อลังการนะครับท่านใดที่
พ่อพลายหล่อๆค่ะ
อยากจะร่วมถ่ายรูปนะครับเพื่อเป็นที่ระลึกไว้นะครับในการมา ร่วมงานบุญในครั้งนี้ที่จังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะครับเรามีขบวนแห่ช้างซึ่งเป็นประเพณีที่ ปู่ย่าตายายได้สืบทอดกันมายาวนานนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไปยัง นะครับ ทางคุณน้าบัญญัตินะครับและครอบครัวนะครับผู้ถาวรกรุ๊ปจากจังหวัดยโสธร
พ่อมหากับ
ที่ได้นำสิ่งดีๆมา
พ่อใหญ่ทองคำ เป็นพ่อใหญ่ทองเงินกับพ่อมหาทองคำก็จะทักทายกันค่ะ
ครับขอประชาสัมพันธ์นะครับไปยังปู่ย่าตายายนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับก็รับประทานอาหารให้เรียบร้อยนะครับช่วงนี้นะครับเรารอนาคนะครับซึ่งอีกหนึ่งนาคที่จะเดินทางมาขึ้น
ทักทายกันนะคะ ได้มาแห่งานพร้อมกันเลยเรา
ช้างอยู่ที่นี่นะครับตอนนี้กำลังประกอบพิธีนะครับสู่ขวัญนาคนะครับเกือบจะเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อย
เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานค่ะ มาเจอกันก็จะทักทายกัน
นะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้เริ่มขบวน นะครับวันนี้เราได้กองยาวนะครับชื่อเสียง
พ่อใหญ่ก็จะถามพ่อมหา
โด่งดังจากจังหวัดยโสธรครับ
หายตกมันแล้วเหรอ
วันนี้มาร่วมเป็นขบวนแห่
พ่อมหาก็จะถามพ่อใหญ่ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีขบวนช้างอันยิ่งใหญ่อลังการ
หายตกมันแล้วครับหายตกมันทั้งสองเชือกแล้วนะคะมาแห่งาน
ท่านใดที่ยังไม่ได้ถ่ายรูป นะครับก็ขอเชิญนะครับขอเรียนเชิญร่วมถ่ายรูป
ด้วยกันงานแรกเลยค่ะ
นะครับหลังจากนั้นขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติม นะครับเกี่ยวกับเรื่องงานพระป่าสามัคคีนะครับที่โรงเรียนขามพวงพันธ์ของเรา นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ
ค่ะนี่นะคะ
ตอนนี้นะครับ
พ่อนาคที่
ท่านใดที่จะขึ้นบนหลังช้างนะครับก็เตรียมตัวเลย นะครับอีกนะอีกหนึ่งนาคไม่ไม่ใช่ปัญหาครับ อีกหนึ่งนาคเราไปรับที่บ้านก็ได้นะครับเดี๋ยวขบรถ รถที่จะขึ้นเดี๋ยวเดินวิ่งตามไป
นี่นะคะ พ่อนาคค่ะที่
นะครับท่านใดที่จะ
ว่าจ้างช้างค่ะมาร่วมในงานอุปสมบทค่ะเจ็ดเชือกนะคะ
ขึ้นช้างนะครับเตรียมตัวเลยครับเพราะว่าตอนนี้ เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทางคณะเจ้าภาพมีความประสงค์อยากจะเคลื่อนขบวนก่อนเที่ยงนะครับฉะนั้นตอนนี้ท่านใดที่จะขึ้นบนหลังช้างให้เตรียมตัว
ส่วนพ่อใหญ่ของเราก็จะเป็นนายแบบค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเตรียมร่ม นะครับเตรียมน้ำดื่ม
ถ่าย ถ่ายรูปคู่กับพ่อใหญ่ได้นะคะ
แล้วก็จะได้ทยอยขึ้นบนหลังช้างนะครับจะได้ คณะกองยาวก็จะได้เตรียมตัว นะครับกองยาวก็เตรียมตัวด้วย ขบวนช้างก็จะได้เตรียมตัวคนที่จะขึ้นสู่หลังช้างก็เตรียมตัว เราจะเคลื่อนขบวนนะครับก่อนเที่ยงนะครับตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับอีกหนึ่งนาคไม่เป็นไรครับเราตามไปแล้วก็ไป ให้นาคที่อีก
วันนี้นาคก็จะมีสองสององค์ค่ะ
บ้านอีกหนึ่งหลังนะครับเราตามเอารถ ซึ่งที่จะขึ้นบนหลังช้างตามไป
ว่านาคที่
นะครับได้ครับ
พ่อใหญ่นะคะรวมทั้ง
ฉะนั้นฝ่ายที่จะจัดเตรียม
ช้างหล่อๆทั้งหกเชือก
ขึ้นบนหลังช้างเตรียมเลยครับคุณพุทธคุณพุทธเรียกเลย
มานี้ เป็นนาคเดียวนะคะ
เรียกเลย
นาคเดียวค่ะว่าจ้างช้างมาเจ็ดเชือกค่ะ
ตัวที่ ท่านที่หนึ่งท่านที่สอง นะครับเทียบเลยครับเทียบเลยแล้วก็ขึ้นเลยหน้าขึ้นก่อนใช่ไหม ต้องทำพิธีอะไรไหมต้องปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ ก่อนที่จะขึ้นมันจะต้องมีพิธีการ นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนหน้าหยุดก่อนครับหน้าอย่าเพิ่งขึ้น รอคุณพ่อชัยก่อน คุณพ่อชัยทองเงิน นะครับท่านจะนำพา เกี่ยวกับการ นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ ขบวนช้างนะครับอันยิ่งใหญ่
ค่ะตอนนี้นะคะก็ได้เวลาแล้วค่ะเจ้าภาพก็ทยอยขึ้นช้างแล้วค่ะ
ตกแต่งอย่างสวยงามตลอดจนควานช้างก็มีการแต่งกาย นะครับตามหลัก
ก็ขึ้นหลายเชือกแล้วค่ะเหลือ
หลักสูตรหลักการ อันสวยงามยิ่งใหญ่อลังการครับ
พี่ขวัญเมืองพ่อใหญ่ทองเงินค่ะแล้วก็
สมัยแต่ก่อนช้างเราจะไม่มีการแต่งตัว
พลายทองเงินเชือกหนึ่งค่ะ
จะไม่มีผ้าจะไม่มีการแต่งกายแต่สมัยนี้
ก็จะได้เวลาแห่แล้วค่ะ วันนี้แห่ที่บ้านขามนะคะอำเภอชุมพล จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ขอประชาสัมพันธ์ไปยังควานช้างนะครับทุกท่าน นะครับตามวัตถุประสงค์ของเจ้าภาพนะครับให้ช้างอยู่ตามหลังกลองยาวนะครับตามหลังขบวนแห่ นะครับให้ช้างช้างเนี่ยได้อยู่ตามหลังขบวนแห่ นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น กลองยาวแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นกลุ่มนางรำหรือว่าพี่น้อง นะครับ
เหลืออีกสามเชือกนะคะ
ช้างให้อยู่ตามหลังนะครับ
เจ้าภาพยังไม่ได้ขึ้น
ขอให้อยู่เป็นตามระเบียบนิดหนึ่งครับเพื่อความสวยงาม นะครับการถ่ายรูปมาจากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับก็จะเจอควานช้างจะเจอช้างแล้วก็ เป็นนางรำด้านหน้า แล้วก็กลองยาวท้ายสุดก็คือช้าง ที่แห่นาคนะครับ อันนี้ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบ
ต่อไปก็ไปดูพ่อใหญ่ค่ะ
ในหลักการในกระบวนการแห่ให้ดูเป็นหลักการดูความสวยงามเพราะว่า ขบวนช้างของเราสวยงามมากครับไม่ว่าจะเป็นควานช้างการแต่งกายตลอดจนการแต่งช้าง สวยงามยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็น สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมดีมากมีปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอม ทั้งพร้อมวัฒนธรรมนะครับช่วงนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบ ห้านาทีเราก็จะเคลื่อนขบวนนะครับฉะนั้นทำเวลานิดหนึ่งครับท่านใดที่จะขึ้นบนหลังช้างขอให้ เตรียมตัวรีบเร่งนิดหนึ่งแล้วก็นางหาบครับนางหาบ ก็ให้เตรียมครับนางหาบ หาบเงินหาบทองนะครับให้เตรียมตัว เดินนำหน้านะครับเดินนำหน้า นำหน้ากลองยาวนะครับ หรือว่านำหน้านางรำ
เริ่มแล้วค่ะ พาเลทเริ่มแล้วค่ะ
ฉะนั้นนางรำให้เตรียมตัวนะครับนางรำแต่ละรุ่นให้อยู่ด้านหน้าครับอยู่ด้านหน้าเลย
สำหรับคลิปวันนี้นะคะ
ต่อด้วยกลองยาวหลัง
จบเพียงเท่านี้นะคะ
หลังจากนั้นจะเป็นขบวนช้าง
กดแชร์กดไลค์กด subscribe
นะครับช้างจะอยู่ตามหลังนะครับ
กดกระดิ่งในช่องพลายทองเงินด้วยนะคะ
ช้างไปด้านหน้าไม่ได้เพราะว่า
เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าไปด้านหน้าก็เดิน เดินไปก่อน